สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวนะทุกคน ฉลองนะทุกคน รีวิวเหี้ยอะไรวะ โอ๊ย รีวิวอะไร
รีวิวอะไรว่าจะ10,000 ซับ
<laughs> ตอนนี้ช่องเรามัน ประมาณ
9,000 กว่า
9ประมาณ ไม่ถึง 9,000 ก็กำลังจะ 9,000 ยังเหลืออีกไม่กี่คนอะ10 กว่าคน หมายถึงว่าในจำนวนหลักสิบอะไรเงี้ย ประมาณ50อะไรงี้ ก็จะ 9,000 ภายในวันหรือ2 วันนี้แหละ แล้วก็เราก็เลยคิดว่าแบบ น่าจะออกไปเที่ยว ฉลอง10,000 ซับไว้ก่อน ไปทำคลิปไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็พอถึงเวลา10,000 ซับเราก็จะได้ลงคลิปว่าเนี่ย ตอนนี้ฉลอง10,000 ซับด้วยการไปเที่ยวอะไรเงี้ย ที่เราวางแผนนะ ช่องเราจะออกไปเที่ยวใช่ไหมก่อนหน้านี้คลิปแรกอะเราไปที่วัดถ้ำชื่อว่าวัดถ้ำสิงขอนนะทุกคนอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์ตอนนี้ก็คือแบบ มีช่องมี EP 1ก็คือวัดถ้ำแล้วก็ EP 2ไปเซ็นทรัลแล้วมันมีงาน เราไม่แน่ใจว่างานอะไรนะ แต่แบบมีการโชว์สัตว์อะไรเงี้ยขายสัตว์เลี้ยงหรืออะไรประมาณนี้นะทุกคน เราก็เลยถ่าย บังเอิญได้ EP 2ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จแล้ว เรากำลังคิดว่าเดือนเนี้ยหลังจากที่ผ่านสงกรานต์มาแล้ว แล้วก็ช่องเรามันกำลังจะครบ 10,000 ก็คือยังขาดอีกประมาณ1,000กับอีกไม่กี่คนใช่ไหมเราก็เลยคิดว่า จะไปออกไปเที่ยวสัก 2-3 EP อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนเนี้ยกล้องเรามันก็ดีขึ้นนะทุกคน เพราะว่าเราตอนนี้ใช้กล้องที่แบบถ่าย 4K ได้ด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลย อยากจะออกไปเที่ยวแล้วก็อยากหาประสบการณ์อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม ตอนนี้ก็คือแบบ กล้องถ่าย 4K ได้แล้วก็แบบตัดต่อก็หัดตัดไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่าประสบการณ์ ไม่ได้เยอะนะทุกคน ถึงว่าแบบอาจจะ เคยตัดต่อมาบ้าง ประสบการณ์การตัดต่อของเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะทุกคน แต่ว่า ก็คือไม่ได้เก่งอะไรแบบนั้น ก็คือแบบพอเข้าใจเรื่องการตัดต่อเฟรมนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ถ้าให้พูดจริง ๆก็คือ แอปตัดต่อก็คือที่มาทำ YouTube แอป CapCut แล้วก็ KineMaster ใช่ไหมมัน จะเป็นแอปตัดต่อที่ใช้ได้ใน Android อะไรพวกนี้แล้วก็ iOS ใช่ไหม CapCut ก็คือใช้ได้ใน iOS เหมือนกัน เราก็มีการตัดต่อ ในมือถือ ใน โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้อุปกรณ์ ที่รองรับการตัดต่อใช่ไหมเราก็คือใช้สองสามแอปร่วมกันอะไรเงี้ย CapCut เราก็ใช้ในโน้ตบุ๊กด้วย แล้วก็ ใช้ในมือถือ แล้วก็ KineMaster เราก็ใช้ทำหน้าปกหรือบางครั้งเราก็ ไปหารูปหรือว่าหา อุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าทำพื้นหลังด้วย Canva นะทุกคน แต่ว่า Canva เราก็แบบ ใช้ไม่ได้ชินมากนะทุกคน แต่ว่าเราก็เลย กำลังคิดว่า ใกล้10,000 ซับเราก็เลยแบบอยากฉลองออกไปท่องเที่ยวนะทุกคน แบบว่า เริ่มไม่นั่นด้วยแล้วแหละแบบ มันเริ่มมีรายได้ของ YouTube เข้ามาใช่ไหมก็คือรายได้จากโฆษณาใน YouTube เราก็เลยคิดว่า จะออกไปเที่ยวแล้วก็ใช้เงินเนี้ยออกไปเที่ยว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบ ไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรอะไม่ได้เงินเยอะอะไรเงี้ย ก็คือแบบ สปอนเซอร์ก็ช่องเรายังไม่เกือบ10,000คนแล้ว แต่ยังไม่ได้แบบมีสปอนเซอร์นะ เพราะเรา อีกอย่างเราเพิ่งเปิดแบบช่องทางการติดต่อด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกแบบยังไม่ได้กล้ามากพอที่จะ เปิดรับสปอนเซอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ฝึกรีวิวไป ฝึกตัดต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าตัดต่อก็คือแบบ ถึงว่าแบบไม่ได้เริ่มจากศูนย์อะไรเงี้ย แต่แบบ แอปแต่ละแอปก็คือเราต้อง อันนี้เราก็คือต้องเริ่มใหม่เรียนรู้นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าก็คือแบบ ไม่ได้แบบว่ามีความชำนาญอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เคยเข้าใจบ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ก็แบบ ก็เลยตัดต่อเรียนรู้ต่อไปแล้วก็คือแบบหัดทำอะไรเงี้ย เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าแบบ หลายๆคลิปที่เราทำไปก่อนนั้นเนี้ยคือแบบเหมือนช่องเกี่ยวกับชาวสวนหรือว่าทำอาหารอะไรพวกเนี้ย เราจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากใส่เอฟเฟกต์อะไรมากมายเนาะ ไม่ได้อยากแบบอาจจะมีปรับสีผิวเพราะว่าผิวเข้มใช่ไหมผิวก็พูดง่ายๆว่าคือคล้ำอะไรเงี้ยผิวคล้ำดำแดดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผิวมันเข้มเสร็จแล้วเราก็เลยแบบอาจจะมีบ้างปรับสีผิวอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือแบบถ้าให้พูดว่าใส่เอฟเฟกต์ตอนหัวเราะนู่นนี่นั่นก็คือเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ใส่เยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีบ้างบางคลิปอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากก็คือแบบตัดธรรมดาไม่ได้แบบ หวือหวาไม่ได้แบบอะไรมากแต่ก็คือแบบ อาจจะแบบพัฒนาเกี่ยวกับทำปก ตัดต่อตรงเสียงที่ไม่ได้ต้องใช้อะไรแบบนี้ก็คือแบบว่าหัดพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็คือแบบว่าช่องใกล้ใกล้หมื่น ใกล้ๆ10,000 ซับเราก็ทำต่อไปแล้วก็แบบว่าอยากแบบ จริงๆช่องเราอ่ะที่เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกเราอยากไปเที่ยวนะ แต่ว่าพอแบบเริ่มต้นนะ ก็คือพอเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนที่เราเริ่มต้นทำคอนเทนต์แรกคือมันเป็นคอนเทนต์หลากหลายของเราก็คือมีทำอาหารไปเที่ยว เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเพลงเรียนรู้นู่นนี่นั่นใช่ไหมหรือว่าแบบเกี่ยวกับสอนตัดต่อ แต่เราไม่ได้ว่าเราเก่งหรืออะไรนะแต่เราก็แบบว่าทำไปด้วยกันแล้วก็แบบถือว่าเป็นการเรียนรู้ของเราด้วยแล้วก็ได้บันทึกเก็บไว้อะไรเงี้ย แล้วก็คือแบบว่าเราอาจจะโชคดีแบบ มีผู้ติดตามขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ย สำหรับเราก็คือแบบ3 เดือนแล้วก็ผ่านกฎในอะไรนี่ <laughs> ลิ้นพัน 3 เดือนผ่านกฎอันนี้เราคิดว่าเร็วนะ เพราะว่า ประมาณ 4-5 เดือนอะประมาณ 5 เดือนเรารับรายได้เดือนแรกแล้วนะ ก็คือถือว่าเร็วมาก สำหรับที่เราคิดนะ เพราะว่า บางคนอาจจะทำนานกว่านั้นหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเราไม่ได้แบบ อะไรนะ เพราะว่า มันไม่ง่ายเหมือนกันที่แบบอยู่ๆยอดขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะเราก็พยายามทำช่องอื่นประกอบไปใช่ไหม เราก็มีเพื่อนสองสามคนก็คือพยายามทำช่อง แยกไปอีกคนละสองสามช่องอะไรเงี้ย คนละช่องสองช่อง มันก็คือแบบไม่ได้ง่ายนะทุกคน บางช่องก็มีตอนนี้คนติดตามแค่ประมาณ100หรือว่าอะไรแบบนี้เอง หรือไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า ได้10,000คนสำหรับเราก็ถือว่าแบบดีมากแล้วนะทุกคน โอเคทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน